สื่ออิตาลียืนยันว่าโซฟิยาน อัมราบัตเมิน Liverpool และต้องการย้ายไปเล่นกับทางบาร์เซโลนาเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้น ใกล้แล้วนะ เปิดเงื่อนไข Liverpool จ่อหมดลุ้น4แชมป์ในรายการนี้อย่างเป็นทางการ ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย เป๊ปยื่นจับมือแข้ง Liverpool หลังแมนซิตี้ทำประตูได้ในครั้งนี้ ตำรวจสอบสวนหลังรถบัสหงส์โดนโจมตี
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้เชื่อได้เลยว่าแฟนหงแดง Liverpool ถึงกับออกอาการเซ็งไปตามๆกัน เมื่อได้ทราบข่าวนะว่าโซฟิยาน อัมราบัตกองกลางหุ่นรถถังที่ Liverpool อยากได้ตัวนักตัวหนาเข้าสู่ทีมนั้น แท้จริงแล้วเจ้าตัวเนี่ย ต้องมีความต้องการที่จะย้ายไปค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนามากกว่า Liverpool นะนั่นว่า Liverpool ได้ลงใส่ชื่อของโซฟิยาน อัมราบัตเอาไว้ในลิสต์ไร่ล่าสุดนะฮะในชื่อนักเตะที่พวกเขาอยากได้ตัวมาร่วมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ แต่หากรายงานดังกล่าวจากทางสื่ออิตาลีรายงานนี้เป็นความจริงแล้วก็ Liverpool คงต้องตัดชื่อของโซฟิยาน อัมราบัตออกจากลิสต์รายชื่อทิ้งไปทันทีและมองหานักเตะกองกลางรายชื่ออื่นแทนที่กองกลางรายนี้โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา มีข่าวลือกันออกมาว่าโซฟิยาน อัมราบัตนั้นต้องการย้ายไปค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนาอย่างเป็นทางการเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่เจ้าตัวนั้นหนีการฝึกซ้อมในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายเพื่อเตรียมตัวเดินทางไปที่บาร์เซโลนาถ้าหากการเจรจาซื้อตัวกับทางด้านของฟิออเรนติน่าเสร็จสิ้น แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ไม่ได้ย้ายทีม เพราะทางฟิออเรนติน่าไม่ยอมขายนักเตะรายนี้ช่วงกลางฤดูกาลจะทำให้ตัวของโซฟิยาน อัมราบัตนั้นต้องออกมาขอโทษสโมสรในท้ายที่สุดโดยล่าสุดก็มีการรายงานออกมาจากทางฟุชแมคคาโตสื่อชื่อดังของประเทศอิตาลีโดยเป็นคำยืนยันจากปากโดยตรงของ นอดินซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของโซฟิยาน อัมราบัตได้ออกมากล่าวว่าพี่ชายของผมเขานั้นยังคงมีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากจะย้ายไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาเป็นอย่างมากและช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายของพี่ชายของเขาอีกครั้งว่าจะได้ย้ายตามความต้องการของตนหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง Liverpool และก็แมนยูต่างก็ติดต่อเข้ามาที่พี่ชายของเขาและบอกว่าอยากได้ตัวพี่ชายของเขาไปร่วมทัพแต่สิ่งที่ตัวผมเห็นก็คือโซฟิยาน อัมราบัตนั้นอยากจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาเป็นอย่างมากและถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพี่ชายของเขาก็น่าจะได้เป็นนักเตะใหม่ของบาร์เซโลนาในฤดูกาลหน้าแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามก็ดูเหมือนว่าการย้ายไปทีมไปค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนาของโซฟิยาน อัมราบัตนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้วนั่นเป็นเพราะ ตอนนี้ทีมยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นคาตาลันรายงานถึงเรื่องนี้เป็นทีมที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวและเป็นการเรื่องยากมากๆเลยนะที่พวกเขาจะหาเงินมาจ่ายสำหรับค่าตัวให้กับทางโซฟิยัน อัปราบัตในครั้งนี้ตามที่ทางฟิออเรนติน่าต้องการได้ดังนั้นจึงถือได้เลยว่าสถานการณ์การย้ายทีมของโซฟิยาน อัปราบัตนั้นยังคงมีความที่ไม่แน่นอนและ Liverpool ก็ยังมีโอกาสในดีลนี้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้ว Liverpool จะยังคงไล่ตามโซฟิยาน อัปราบัตนี้ต่อไปอีกหรือไม่เพราะตัวนักเตะยืนยันชัดเจนแล้วว่า Liverpool นั้นไม่ใช่เป้าหมายที่ตัวเขาต้องการในเวลานี้ เปิดเงื่อนไขที่ทางหงส์แดง Liverpool จะหมดลุ้นทุกแชมป์อย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้แล้วโดยงานนี้ความเคลื่อนไหวของหงส์แดง Liverpool หลังล่าสุดบุกไปแพ้ประบายสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ขาดลอย 1-4 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจากผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้ Liverpool มีทั้งหมด 42 แต้มเท่าเดิมจากการลงเล่นทั้งหมด 27 นัดซึ่งอาจทำให้พวกเขาใกล้ที่จะหมดลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มที่แล้วและนั่นหมายความว่าพวกเขากำลังจะหมดลุ้นแชมป์4รายการสำคัญในรายการนี้ทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพและก็คาราบาวคัพโดยเงื่อนไขที่ Liverpool จะชวดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการในครั้งนี้คือ 1 นะฮะ Liverpool เหลือ 11 นัดถ้าชนะหมดจะเพิ่มเป็นทั้งหมด 33 แต้มรวมแล้วเป็น 75 แต้มส่วนอาร์เซนอลมีทั้งหมด 72 แต้มขอแค่อีก 4 แต้มจาก 9 นัดที่เหลือก็จะทำให้ Liverpool หมดลุ้นแชมป์ทันทีกรณีอาร์เซนอลจะมีทั้งหมด 76 แต้ม Liverpool มีทั้งหมด 75 แต้ม 2. ถ้านัดต่อไป Liverpool แพ้ chelsea และนัดต่อไปจากนั้น Liverpool แพ้หรือเสมออาร์เซนอลต่อให้ Liverpool ชนะ 9 นัดที่เหลืออยู่ก็จะหมดโอกาสในการคว้าแชมป์ทันทียกตัวอย่างเช่นถ้า Liverpool เสมออาร์เซนอลแต้มจะมีเพียงแค่ 70 แต้มอาร์เซนอลจะมีทั้งหมด 73 แต้มและถ้า Liverpool แพ้ Liverpool ก็จะมีทั้งหมด 69 แต้มไล่อาร์เซนอลไม่ทันเช่นเคย คอสตาส ซิมิกัสแบ็กซ้ายตัวสำรองไม่จับมือกับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาขณะที่ถูกยิงประตูเกมหงแดงบุกไปแพ้เรือใบสีฟ้า 1-4 ไร้ถ้วยซีซั่น 2022 ในครั้งนี้ โดยควันหลงหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะ Liverpool ไป 4-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022 แมตช์เดย์ที่ 29 ทำให้ทางเรือใบสีฟ้าเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด 64 แต้มรั้งรองจ่าฝูงตามหลังอาร์เซนอล 8 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดส่วนหงแดงมีทั้งหมด 12 แต้มจากทั้งหมด 27 นัดอย่างไรก็ตามมีคลิปเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะฮะว่าทางคอสตาซิมิคัสแนวรับตัวสำรองของ Liverpool ปฏิเสธการจับมือกับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ที่แม้ว่าตอนแรกนั้นจะดีใจสุดเหวี่ยงแต่พยายามหยุดดีใจและก็ยื่นมือมา shake hand แต่ว่าทางซิมิคัสกลับเย็นชาไม่จับมือกลับแต่อย่างใดเพราะเป็นช่วงที่แมนซิตี้ทำประตูได้หลายฝ่ายได้มองว่าเป๊ปตั้งใจจะหยามใส่คู่แข่ง Liverpool แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ได้ออกมาขอโทษและแจ้งชัดเจนแล้วว่าไม่ได้มีเจตนาดังกล่าวแต่อย่างใด สำหรับสถานการณ์ปัจจุบัน Liverpool นั้นส่อมือเปล่าในช่วงซีซั่นนี้ เพราะก่อนหน้านี้หงแดงก็แพ้ Real Madrid ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยสกอร์รวมแล้ว 2-6 ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายแพ้แมนซิตี้ไป 2-3 ในศึกลีกคัพตกรอบ 32 ทีมสุดท้ายแพ้ไบรตัน 1-2 รอบ 32 ทีมสุดท้าย ส่วนทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีทั้งหมด 12 แต้มจากทั้งหมด 27 นัดหากที่เหลืออยู่ 11 เกมเนี่ยคว้า 3 คะแนนได้ทั้งหมดจะมีเพิ่มเป็นทั้งหมด 75 แต้ม อย่างไรก็ตามถ้าอาร์เซนอลจ่าฝูงที่ปัจจุบันมีทั้งหมด 72 แต้มจากทั้งหมด 29 นัดเก็บได้ 4 แต้มจากทั้งหมด 11 เกมที่เหลืออยู่ก็จะทำให้หงแดงชวดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2022 ต่อทันที ตำรวจเกรเทอร์แมนเชสเตอร์ยืนยันแล้วนะว่ากำลังดำเนินการตรวจสอบหลังจากที่รถบัสของทีม Liverpool ถูกโจมตีในระหว่างเดินทางออกจากทางเอติฮัดสเตเดียมโดยทีมงานของเจเกนคล็อปพ่ายแพ้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-4 ทั้งที่ได้ประตูออกนำไปก่อนซึ่งเป็นการแพ้เกมที่ 3 ติดต่อกันในทุกรายการของสโมสรหลังความพ่ายแพ้ในเกมนี้มีการรายงานข่าวนะว่ารถบัสของหงแดง Liverpool ถูกขว้างก้อนอิฐนะฮะใส่ในรถในระหว่างเดินทางออกจากสนามจนเกิดรอยร้าวที่หน้าต่างบานหนึ่งแต่ไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บหลังจากการแข่งขันพรีเมียร์ลีกวันนี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ Liverpool GMP ตำรวจเกรเทอร์แมนเชสเตอร์ได้รับรายงานเกี่ยวกับความเสียหายต่อทางรถบัสของ Liverpool โดยมีการรายงานเหตุดังกล่าวว่าก่อนเกิดขึ้นในเวลา 15:40 น.ที่ถนนแอชตันนิวใกล้กับทางแยกของโรสลีสตรีทไม่มีการรายงานผู้ได้รับอาการบาดเจ็บใดๆและรถบัสของ Liverpool ก็สามารถเดินทางต่อไปได้ตอนนี้ตำรวจแมนเชสเตอร์ได้เริ่มการสอบสวนเพื่อระบุและก็ค้นหาผู้กระทำผิดในเวลานี้กันแล้ว โคดี้กักโปกองหน้าชาวดัชของ Liverpool บอกว่าทีมหงแดงไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความคงเส้นคงวามากพอในเกมที่พ่ายต่อทางแมนซิตี้เป็นต่อ 4โดย Liverpool นั้นอุตส่าห์ที่ขึ้นนำแมนซิตี้ไปก่อนแต่มาโดนแซงรวด 4 ประตูแพ้ไปอย่างน่าเจ็บใจในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมนัดเมื่อคืนนี้มันบ่งบอกถึงตัวเองแล้วว่าพวกเรานั้นผิดหวังเป็นอย่างมากพวกเรารู้ว่าพวกเราสามารถทำและเมื่อพวกเราทำมันไม่ได้นั่นคือความพ่ายแพ้ทุกคนต่างก็ผิดหวังผมคิดว่าพวกเราเสียประตูเร็วจริงๆในครึ่งหลัง 2 ประตูที่รวดเร็วและมันยากในการกลับมาจากจุดๆนั้นพวกเราต้องวิเคราะห์และก็มองให้ออกนะว่าพวกเราสามารถแก้ไขมันได้อย่างไรซิตี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ผมคิดว่าพวกเรานั้นยังคงแสดงให้เห็นในเวลานี้ว่าพวกเรานั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งได้นะแต่พวกเราต้องคงเส้นคงวามากกว่านี้อีกนะ เจเกนคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ชี้ชัดนักเตะหงแดงไม่มีความฮึกเหิมมากพอที่จะคิดต่อสู้กับทางแมนซิตี้เลยสักนิดจะทำให้บุกมาแพ้คู่ปรับสำคัญต่างขาดลอยเนี่ย 4-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยครอปกุนซือชาวเยอรมันได้ให้สัมภาษณ์อย่างเหนื่อยหน่ายนะฮะหลังพาทีมออกมาแพ้เรือใบสีฟ้าแบบสู้กันไม่ได้เลยว่าลูกทีมของเขาไม่ได้คิดจะต่อกรกับทีมเจ้าบ้านเอาซะเลยหลังโดนตามตีเสมอเขาทั้งที่โมซาลาห์ซัดให้กับทางทีมบุกมานำก่อนจะทำให้มันนั้นเป็นเกมที่ทางเรดแมชชีนด้อยกว่าทุกด้านอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมที่เราได้เห็นกัน 2-3 หนแล้วเมื่อเรามาที่นี่ซิตี้ครองเกมได้เสมอแต่เรามีจังหวะของเราเราเล่นกันด้วยความเยือกเย็นและก็สร้างปัญหากับพวกเขาเราได้ประตูที่วิเศษมันเป็นโมเมนตัมที่ดีของเกมแต่เราก็ต้องเสียประตูคืนมันเป็นเรื่องที่โชคร้ายที่บอลลอดขาแอนดี้โรเบอร์สันและพวกเขาจบสกอร์ได้หลังเริ่มครึ่งหลังเราเสีย2ประตูอย่างรวดเร็วทำให้ทุกอย่างพังลง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่เรามาฟังกันที่เรามาฟัง